ไปพี่น้องโอ้ยายก็ยังปลากินละขั้นกลางนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนครับ แพลว
อืมสวัสดีจ้าโอ้สวัสดี
สวัสดีลูก
พ่อก็ได้ อ้วนเนาะ
<laughs> ลูกสาวลูกชายลูกลูกสาวมานำมื้อนี้ มื้อนี้ว่าจิตเวนพาลูกสาวมาหาเบิ่งกันอ่างเก็บน้ำครับอ่างอีกเหรอ
จัก
นี่ลืมซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกมา อยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ เป็นมันจะเป็นอ่างน้ำบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
หมองนี้ก็เป็นน้ำ
นี่ครับมันเป็นอ่างน้ำ
ว่างหาลูก
นี่ อ่างน้ำบักใหญ่เลยตรง
จ้า
ช่วงช่วง ท้ายๆเนี่ยมันจะเป็นต้นปื้อหลายครับต้นไอ้ต้นหญ้าหลาย เป็นพวกผักบุ้งเป็นพวกผักตบชวา
ที่ห้องหนาวว่ามี
นี่
มีแต่มีแต่น้ำ
เป็นเป็นอ่างเก็บน้ำนี่อย่างงอพ่อก็ลืมซื้อไหม เดี๋ยวจะบอกทีหลังก็ได้ดอกเนาะ ลองตะเวนหาเบิ่งตกปลาครับ เพิ่นว่าทางข้างหน้านู้นมันมีฝายน้ำล้นเดี๋ยวผมจะลองไปเบิ่งปลากระสูบครับ อยากตกปลากระสูบใหญ่ๆนะ มันจะมีตัวบ่ แต่ว่าอ่างนี่มันเป็นอันอ่างอ่างสาธารณะครับ อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเขาเป็นของสาธารณะล่ะ มันจะมีพวกปลาตองกายหลายครับ ปลาตองกายชะโด ปลาปลากระมัง ปลากระสูบครับแล้วก็ปลานิลปลานิลใส่ใหญ่ๆเลยโบโบเลยใส่สองสามโลพุ่นละเขาได้กันนะ เมื่อกี้ผมจอดถามเขาอยู่เขาก็ตกกันหลายคนอยู่ ผมก็ประกาศทายปลาเขาดอก เดี๋ยวพาพี่น้องวนหามันก่อนโอ้ขางนี่มีแต่น้ำครับ โอ้น้ำท่วมปลาอยู่คาตรงนี้ไหม
มีคนตกอยู่
เออห้อยน้ำท่วม โอ้ยทำไม
น้ำหลายแล้วตั้งเลย
ตรงนี้นะจะเป็นฝายน้ำล้นด้วยเนี่ยมีสะพานเนี่ย เดี๋ยวเราต้องจอดเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
นี่อูนอนห้อง
เออ คุณดิเขาเจ้ายกยอ
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นเอาแหมา
ยกยอยกสะดุ้งกัน
หรอ อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถจะเข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องได้ชมกัน
โหระวัง
ก็ได้กันมาเนาะ
มันเป็นหลุมข้างนี้ด้วย โอ้
เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงโอ้มองนี่มันเป็นคลองน้ำไหล ใต้สะพานเนี่ย เป็นยกสะดุ้งอยู่ครับพี่น้อง ได้ปะครับ เออ เพิ่งมาบ่ โอ้เพิ่นมาแต่บ่เช้า กำลังสิกลับกันนะบ่ได้ปลา โอ้ยแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยครับพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลย เบิดเลยแถวนี้ท่วมหมด มาเบิ่งฟังพี่ครับ โอ้ฟังผิดตะไคร่เต็มเลย นี่ ปอมตะไคร่ครับนู่นอีก อาจจะตีเบ็ดบ่ได้หรอกครับแถวนี้ อุ้ยปลา ปลายังขึ้นใหญ่แต่ โอ้มีปลาน่ะ ปลาอย่างน้อยเนี่ย ขึ้นใหญ่ครับ ผมจะหาหม่องตีปลากระสูบครับต้องฝายน้ำล้นแต่ว่ามันบ่มี หรือว่าอยู่ อยู่แต่ท้ายมันก็บ่ฮู้ครับ ไปบ่ได้ครับน้ำท่วม โอ้ หม่องตกปลาบ่อึดครับแถวเนี้ย เพิ่นว่าเมื่อวานเพิ่นได้ปลาขายตัวบ่ใหญ่นึงตัวละสามโลสี่โลแต่ละตัว มันใส่ลูกปลาตกครับลูกปลาซิวครับ นี่ก็จะเป็นคายเขาดอกนี่เต็มอยู่นี่นี่ลักด่างเขา คือจะตกบ่ได้ดอกครับพี่น้องหม่องนี้เดี๋ยวจะหาหม่องใหม่ครับพี่น้อง หาตกหม่องใหม่ ดูก่อนอยู่ในรถท่า สภาพแบบนี้ผมว่าปลาหลายเด้อพี่น้องเนี่ย แบบนี้แหละครับปลามีชุ่มครับมันมีมันมีหญ้ามีหยังนะ มันก็จะแพร่พันธุ์ได้ หนองบึงกุยครับพี่น้อง บึงกุย อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมจะขี่หาหม่องช่องตกลองเบิ่งครับพี่น้อง ที่ใช่ปลาก็ดีครับ เหยื่อก็ดีตก ผมพยายามหาฝายตำรวจบ่เห็นครับ ก็ว่ามันมีหม่องนี่แต่ว่าบ่เห็น หนองใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย สุดหูลูกตาเลย ใหญ่ครับ หม่องนี้มันเป็น ก็เจ้าปลูก โอ้เพิงเพิงเก่าเขา ที่เป็นหม่องหาปลาเขาแหละ บึงกุยบึงกุย พอดีผมมีปลาเหยื่อปลากระดีมาครับอาจจะ ฟุกได้ปลา สองกายก็ได้เด้แต่มันขึ้นนี่เห็นนะ โอ้ตรงนี้ทางโค้งผมจอดว่าได้ โอ้มองนี่เหมาะมากเลย แต่มันเป็นทางโค้งไหมนี่ จอดรถบ่ได้หรอกครับอันตราย โอ้เดินนี่มาก หมายสวยครับเดินนี่ โอ้หนองกวางตึก จะไปข้างหน้านู้นครับมีมีช่องลงดู ที่เหลียวๆเห็นอยู่นะ เอ้า ทางมันเป็นสิ โอ้
มันโค้งเลย ขี่เมาขี่บ่ได้ที่ทางเส้นนี้ ลงห่วยแล้ว โค้งมันลง
หวยคนเมาเหล่ามาเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ยโค้งหลายปานนี้ เมาเหล่าหามาขับเส้นนี้เลยนี่ ก็มาชำนาญอย่างนี้นี่ โค้งหลายลงน้ำต้อมเลยเลยนี่ น้ำเลือกพร้อม
สองข้างทางเลยน่ะ
ทางนี้ก็มีแต่น้ำพี่น้อง น้ำหมดเลยแถวนี้โอ้บ่เห็นโอ้นี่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  พอละพอละเดี๋ยวต้องจอดรถแป๊บนึง ไปพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ชืบ โอ้มีปลาขึ้นด้วย มีปลาขึ้นด้วย สาธุปู่ย่าตายายเจ้าพ่อเจ้าแม่ ลูกหลานขอปลาไปกินด้วยเด้อ เท่าไหร่ก็ดีหมด ลงไปจังหน่อย อึดจุบ มา อ่ะมันมันเด้อ อ้าว ขอให้ทุกมันมัน อุ้ยปลาเขื่อนไหลด้วยพี่น้องเอ้ย เป็นปลาหน่อยป่ะเนี่ย แดดสุดยอดเลยครับร้อนมากเลย บึงกุยบึงกุย ท่องไว้เราลืมชื่อครับ <laughs> ห่างจาก บ้าน บ้านผมแฟนผมน่ะ อำเภอเมืองสารคามน่ะห่างกันประมาณ น่าจะ ห้าสิบโลละพี่น้อง ประมาณห้าสิบกิโล ปลาขึ้นหลายอยู่ แต่จะเป็นปลาน้อยมากกว่าครับ ดูจากสภาพแล้ว ปลาใหญ่เขาจะอยู่ในปลาหมดละเดือดร้อนปะนี่ โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ว่าแดดจะจ้ามีฝนด้วยแฮะ ฝนลงเม็ดแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเก็บของกันครับ ของจะเปียก อุ๊ย เอาเครื่องเสียงไว้ข้างในก่อนครับเดี๋ยวมันจะเปียก มานั่งไหมมานั่งนั่งเครื่องเลยนั่งนะ
แล้วต้องหาการเป็นหลุด
เออไป นั่งรถ
ได้ประกัน
<laughs> หวาน มีนานาก็เจ้าจอดตกปลาอยู่ครับนี่ เดี๋ยวไปถามคนใดปลาบ่ นู่นสุ่มหนึ่งนี่สุ่มหนึ่ง
อืมตรงนี้น่าถ่ายรูป
ปลากินเบ็ด
ตัวทอเม็ดแดง มันบ่อยู่
ปลากระมังบ่
แม่นตาย
มาเล่นเงียซื้อ อยู่วะอาจจะอยู่แล้วมั้ง อยู่ ปลาหน่อย อ่ะเห็นของกินละลูกสาว แบกลงรถละบาดเนี่ย โอ้ แม่นไปใส่ล่ะ <laughs> ปลากระมังหน่อย ลองไปตีกันพี่น้อง ลองไปตีจักคราว เงียหลายปวดจะเอาเงียอย่างดี ลองตีจักสองสามไม้กัน โอ้หกกันเนาะปะเนี่ย เอาอีกแล้วบ่ กินอีกบ่
กินแตะโดนแล้วผมว่าขึ้นมันตัวน้อยที่
โอ้ กินละตัวหนึ่ง
อยู่
อยู่บ่ อยู่อยู่ดอก บ่อยู่ ปลาตองกายเขาก็ว่าหลายเถอะ
หลายครับพวกครับ
เออ ได้บ่ยาย
ตัวน้อย
โอ้แต่จะปลาน้อยบ่ ปลาใหญ่บ่เข้าเลยเถอะ หรือว่าได้ยี่สกใหญ่จักตัวสองตัวซั่นเด้ <laughs>
หยิบมา
ครับกำลังสิเก็บกลับเด้ ยายเรามาตกปลาครับ
บ่มันตาเก็บไว้
อ๋อ
บ่นั่นเป็นเล็กน้อย
ครับครับ ได้พอสิบตัวบ่เนี่ย
เอ้ยอีแป้งน้อยพออยู่ละ
อ๋อ
ตัวน้อยๆแน่ๆตอนนี้ปีนิ้วมือนี่แม่
ครับ ครับ
มันบ่มีก็เล่นไปสิ
ครับครับ
พอได้ไปปีกไป นั่นไป
ครับ
ว่าอยู่ซื่อๆ เขากับเขาอยู่ดอกมือว่าได้ตัวใหญ่ดอกได้แต่ปลาน้อยนั่นล่ะ
ครับ
ปลาใหญ่ก็บ่เกินฝ่ามือ
ครับ ปลาอีแป้งนั่นปลาอันอันนั้นปลากระมังอะนะ
เออนั่นล่ะ
โอ้
ได้ก็บ่เกินตัวสักฝ่ามือเมื่อวานนี่แปดตัว
ครับ
ตัวใหญ่มันก็ตัวน้อย
ครับ
ไอ้กิโลกว่านี่ล่ะ
โอ้
เดี๋ยวแล้วสักหน่อยเรามันเลิกแยกเขา
ครับครับ
เห็นพอมาหาพ่อได้กินซื้อ
ครับ
พ่อพอได้ซื้อเพิ่นกิน
ฝนก็มาเด้เนี่ย
ฮะ
ฝนมืดมาแล้ว
ไปตัดหัวมัน
ตกแล้วฝนนั่น ลงเม็ดแล้วเนี่ย
โอ้โหตกแห้งดอก
<laughs>
บ่ ทางไหนอยู่ดอก
ครับ ถ้าเบิ่งย้ายตกปลาครับพี่น้อง ผมก็มาตกคือกันหาตกเงียบปลอม
อืม
มันบ่กัดแต่ยี่ตกหมองใดมันยังสิกัดให้
โอ้ยมันยากอยู่ดอกก็ได้ก็เรียนออนเรียนฮอนเรียนฮอนเด้
ครับ ไปพี่น้องโอ้ยายก็ยังปลากินละขั้นกลางนะ
เออตอนน้องมาฟัง
มันตอดเงางอมงอบอยู่นั่น
ถ้าขาคนขึ้นไปอีหยังมันจังบ่มี บ่อันนั้น บ่หยันโตปลา
โอ้ยตัวปลาแม่
นั่นบ่แย่บ่
<laughs>
นั่นเด้ตัวน้อยก็มีไป
ปลาขาวหน่อย เอาไปปิ้ง เก็บเหล็กผสมหน่อยได้ก็ได้กินเองครับยาย เดี๋ยวผมกลับกันครับฝนตกละ
แม่งเอ้ยขี่รถออกมาฝนตกวันนี้
บ่ค่ะบ่บ่บ่สบายแต่ว่าได้ปลาไหลอยู่ดิบางไหล